อ่ะนะครับ มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้ดูตอนตัวยาเดือดแล้วนะครับ เดือดพล่านอย่างนี้เราก็หลีไฟลงนะครับ แล้วก็หลีไฟลง นะครับ นะ ตัวยาใช้ได้แล้วนะครับ ลักษณะสียาก็จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับ เวลาดื่มเราก็ ดื่มเฉพาะส่วนของน้ำนะครับ ดื่มเฉพาะส่วนของน้ำ นี่นะฮะ น้ำจะออกสีแบบนี้นะครับ นะ กินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะครับ ดื่มต่างน้ำ หรือ เช้ากลางวันเย็นนะครับ สามมื้อนะฮะ ดื่มต่างน้ำก็คือ กินได้ตลอดทั้งวันนะครับ ใช้จิบแทนน้ำนะ ตัวยานี้จะมีรสเผ็ดร้อนนะครับ ถ้าร้อนมากก็ เติมน้ำลงไปได้อีกนะครับ เติมน้ำลงไปได้อีกนะฮะ เติมน้ำอุ่นนะฮะ ลงไปในแก้วนี้นะครับ เนี่ยนะ เติมน้ำอุ่นลงไปในแก้วให้เจือจางลงไปแล้วเราก็ดื่มใช้ดื่มได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดูแลสุขภาพผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ แล้วก็คนที่มีปัญหาพวกเส้นเลือดสมองไขมันอุดตันเส้นเลือดอะไรพวกนี้ใช้ได้เป็นยาร้อนนะครับ นะครับ อย่างที่บอกก็คือ ข้อห้ามก็คือนะฮะ คนที่เป็นโรคหัวใจนะฮะ ผู้หญิงตั้งท้องนะครับ เด็กๆนะฮะ คนที่เป็นไข้นะฮะ โดยเฉพาะไข้ร้อนนะครับ ยานี้ไม่เหมาะจะให้ดื่มนะครับ หรือผู้ที่มีปัญหาความดันสูงมากๆนะฮะ ต้องปรับสูตรยาอีกนิดนึงนะครับ ต้องลดตัวสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างพวก ดีปลีกับพริกไทยดำลงนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็มาต้ม ฝากแฟนๆ Channel กันนะครับ นะฮะ เป็นสมุนไพรที่ สามารถหาได้ตาม ร้านขายยาทั่วๆไปนะครับนะก็สั่งซื้อไปก็ต้มดูแลสุขภาพกันคนในครอบครัวแล้วก็ บางอย่างเราเก็บได้เองนะอย่างผักเสี้ยนผีถ้าเรามีหรือเราไปเจอที่ไหนเราก็เก็บมาตากไว้นะครับ ใช้ต้มดูแลตัวเองได้นะครับ นะ ตัวนี้หมอยาชุดนี้หมอยาก็เก็บ มาทำเป็นยาไว้นะครับสำหรับแฟนๆ Channel ที่สนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสามารถจัดให้ได้ครับผม นะฮะ นี่คือ ยาต้มที่เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ปิดไฟไว้นะ วันต่อไปเราดื่ม เราก็อุ่นยานะครับอุ่นยาให้ร้อนแล้วก็ ดื่มเหมือนเดิมนะครับ อุ่นยาวันละหนึ่งครั้งป้องกันยาบูดนะครับ นะ เท่านี้ครับการต้มยาก็ไม่มีอะไรมากครับ พอตัวยาพอน้ำมันพร่องลงไปเราก็เติมน้ำ ให้เท่ากับขนาดเดิมที่เราต้มครั้งแรกนะครับ นะดื่มจนยาจืดนะฮะจืดสนิทก็คือตัวยาน้ำต้มมีความใสนะฮะแล้วก็ไม่เผ็ดร้อนรสยารสยามีความจืดนะฮะ เป็นน้ำเปล่าก็ทิ้งกากยาไปนะฮะ ปกติจะต้มประมาณสามหม้อนะ สามถึงสี่ หม้อนะฮะ การรักษา เกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตอาการต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับ นะฮะ ส่วน ในเรื่องของการรักษาที่บอกว่าหายทันใจอะไรเงี้ย ตัวหมอยาไม่แนะนำนะครับ ว่ามันจะเร็วขนาดนั้นนะครับ นะฮะ เพราะว่าการก่อโรคนะฮะ ตามแพทย์แผนไทยนะครับ ก่อโรคกว่าจะแสดงออกมาถึงธาตุดินได้ ต้องใช้เวลาในการก่อโรคนานนะครับ นะฮะ สมุฏฐานแห่งโรคนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้เวลาในการรักษานานนะฮะ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นการรักษาแบบองค์รวมนะครับ ใช้ยาไทยเป็นทางเลือกในการดูแลตัวเองนะครับ ครับ แต่ก็ต้องใช้กับการกายภาพบำบัดแล้วก็การนวดด้วยนะครับ การนวดการดูแลนะครับ อย่าให้เส้นตึง อย่าให้เส้นยึดนะครับ ดูแลควบคู่กันไปกับการดื่มยานะฮะ รักษาจากภายใน ไล่ลม ไล่เลือดให้แล่นนะครับ นะครับ การต้มยาก็ไม่มีอะไรมากครับ เอามาต้มให้ดู ครับ สวัสดีครับ